สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ จะมาแนะนำแหล่งตกปลาตีปลาให้กับเพื่อนๆนะคะ อ่า นี้เป็นคลอง ด้านหลังโรงงานแมนเอสงขลานะคะ เป็นลำคลอง ไม่ใหญ่ไม่เล็กมากนะคะ ถนนสายนี้จะมาจากโรงงานแมนเอ แล้วก็ทะลุไปยังวัดถ้ำนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ตามเคยกิจกรรมยามเย็นของคนหลังเขาบ้านๆนะคะ ค่ะ ก็ขอฝากคลิปนี้ ไว้เพียงแค่นี้นะคะ วันนี้ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ
ครับ ฝากติดตามคนหลังเขาบ้านๆด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ